เชียงใหม่มีที่เดินเทรลหลายที่มาก ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆโซนเมืองของเชียงใหม่ แต่เราก็คงไม่ได้ไปทุกที่นะ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนิดนึง วันนี้เราก็เลยจะไปสักประมาณ2ที่นะคะ ก็คือที่มองเทรลตรงนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือห้วยตึงเฒ่า แหมสุดท้ายนะคะ เชียงใหม่เราก็ มาแวะเจอเพื่อนเพื่อมาเดินเทรลกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้เราอยู่ที่มองเทรล เขาบอกว่าเป็นระยะ route สั้นๆ สบายๆ เดินเช้าๆ ขับขึ้นมาก็จอดบนเนินนะคะ แล้วก็มี ยวบใหญ่อยู่ยวบหนึ่งนะ ก่อนที่จะถึงที่จอดรถ แล้วก็เดินตรงเข้ามาเลย ตรงทางแยกมันจะมีป้ายห้ามขึ้นอยู่ขวามือเราให้เราเดินตรงมานะคะ แล้วก็ความฮาของเทปนี้นะ อีกแล้ว เจ้าเดิม เป็นใครไปไม่ได้ เดินตามเขาก่อน นินทาพวกเธอสองคนเรียบร้อยในคลิป
ไหนมีนินทาปะ
ฉัน จะบอกว่า นี่คือเห็นคุณผู้หญิงนะคะ ท่านนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับเดินเทรลใดๆ
กางเกง
<laughs> เราก็เลยโอเคงั้นใส่แค่คีนก็พอ นี่คือว่าหนักแล้ว หันไปดูข้างหน้า เดินเทรลใส่รองเท้าแตะ
เร็ว ใส่ถุงเท้าด้วยนะ
เพื่ออะไรก่อน มันหนาว พี่แจ็คอยากจะซูมไปให้ที่รองเท้า
มีโซมีโซมีโซ มันไม่ขึ้น ไม่ไหว
<laughs> มันมีแก่แล้ว แล้ว เมื่อกี้จอดรถด้วยความที่เราอยู่บนเนิน พี่แจ็คก็บอกว่าให้ไปหาหินมาวางใต้รถเพื่อค้ำรถไว้
อะไรมาลองใต้รถ
หินที่ว่าคือ
เห็นจากรถคันหน้า <laughs> คือแบบคันหน้าเรานะ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติวัดผาลาดหรือมองเทรลเป็นเส้นทางเดินธรรมชาติใกล้เมือง ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและนักวิ่งเทรลที่มากัน เส้นทางก็จะชันเล็กน้อยในบางช่วงแต่เดินง่ายและร่มรื่นมากๆ ระยะทางสบายๆค่ะ สั้นๆ ไปกลับประมาณ 4 กิโลเท่านั้น ยังไม่ทันเหนื่อยก็ถึงแล้ว
แป๊บนึงลูก
โอ้โห อันนี้กว่าจะต้องนอนเลยแหละ
โอ๊ยโอ๊ยหยุดหยุดจนจนจนพี่ซูเขาไปไม่ได้จนจำได้ปะ จำได้ปะ จำเอง
เหมือนคนเลย
จำจำ จำจำจำได้ไหมคะ ไม่ไม่ไม่ this way this way ซู
ไปแล้ว แม่มึงไม่มาช่วยกูเลยอ่ะ
ได้ปะ
และเราก็มาถึงวัดผาลาดกันแล้วค่ะ โชคยังดีที่ตอนนั้นบ้านซูอาเขาเดินไปก่อน เลยทำให้เราได้ยินเสียงหมาเจ้าถิ่นดังลงมา รออะไรล่ะ คว้าลูกสิ
Whoa. Naba, no, come here. Come back here. Come here. Wait. No, wait. มีเสียงหมา <laughs> Wait, wait, wait. Easy. Easy boy.
และความวุ่นวายก็เกิดขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางกับหมาเจ้าถิ่น 3 4 5 6 ตัวค่ะ วัดผาลาดเป็นทั้งวัดและสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ค่ะ และยังมีจุดดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆด้วย แต่ใช่เรามากันไม่ทัน มีคนจับจองที่นั้นไปแล้ว และเหตุผลที่มาไม่ทันก็คือไม่มีใครยอมตื่น
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ห้วยตึงเฒ่านะ ก่อนที่เราจะเข้ามาถึงข้างในเนี่ยมันจะมีจุดที่เขาให้ซื้อบัตรนะคะ คือขับเข้าไปเลยมันจะเป็นด่านแล้วเราก็สามารถซื้อผ่านบนรถได้เลย มันจะเป็นตั๋วแบบนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาฉีกตรวจหรือเขาฉีกทิ้งนะคะ เหลืออยู่แค่นี้ครึ่งอันครึ่งใบ นะ คนละ 20 บาท หมาไม่เสียค่าเข้านะคะ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆจนถึงจุด checkpoint ของ ห้วยตึงเฒ่านะคะ แล้วก็มีที่จอด โอเค เดี๋ยวเราพร้อมแล้วลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่า ไปได้ปะ มึงขาสั้น
ขาสั่นเนาะ
ขาสั้น
มันมีอะไรให้เดินอ่ะกระโดดเหรอ
ใช่มันต้องกระโดดแต่อีแดบมันไม่ยอมไป คือถ้าไปอ่ะมันก็จะไปใช่ป่ะแล้วก็จะแย่งกันลง
เออข้างหลังรถติดไปหมด ดู ฉลาดกว่า พี่ดูเดียวมันไปไม่ได้
ใช่ไงลงน้ำได้ลงน้ำได้ซูอากับมิโซลงน้ำไปแล้ว
แล้วมันจะลงยังไงขามันสั้นสั้นจะตาย
นั่นหมาหรือหมอน พี่แจ็คเขาชอบเลยแหละ <laughs> พี่แจ็คเขาชอบเลยแหละ
และด้วยความที่เรามาถึงช้าเลย 5 โมงเย็นแล้ว ก็กลัวว่ามันจะมืดตอนเดินกลับ เลยเลือกเส้นทางระยะสั้นคือประมาณ 400-500 เมตรจากจุดเริ่มต้นไปน้ำตก แค่พอให้เด็กๆได้สำรวจเส้นทางเบาๆ
นั่นไงนั่นไงป้ายเขียวบอกเนี่ยไปทางขวา
มันจะไปแบบ ทรมานหรือจะไปสวย
นะโมเมนต์เนี้ยเรามีเวลาไม่เยอะไปสวยเถอะ เดี๋ยวกลับลงมาไม่ทัน
ถ้าใครจะเดินเส้นนี้ก็ให้สังเกตป้ายสีเขียวไว้ ไปตามนั้นแหละ เดินไปสักพักจะมีป้ายบอกว่าให้ตามริบบิ้นสีน้ำเงินไป มันจะมีทั้งเห็นได้ชัดเจนและต้องตั้งใจหาถึงจะเห็น
ตามริบบิ้นสีน้ำเงินไปนะคะป้ายที่เขียนค่ะ เรื่องริบบิ้นนี่ต้องให้คนนี้เป็นคนทำ
อะไรนะ
เรื่องริบบิ้น
หูดับไปแล้ว
ทางนี้ปะวะหรือทางโน้นเขาบอกให้ตามริบบิ้นสีน้ำเงินแต่ทั้งสองทางก็คือไม่มีริบบิ้น อ๋อ เรื่องริบบิ้นไว้ใจจี๊ด
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
แล้วริบบิ้นก็คือเล็กปิ๊ดนึง ระวังไม้ไผ่นะฮะ
อะไรนะ
ไม้ไผ่
โอเค
ทำไมเสียงไม่ค่อยดีเลยอะ
โอ้ยเหนื่อย
หันไปอีกทีจะคว่ำลงไปแล้วหรือเปล่า
แป๊บเดียวเราก็เดินถึงน้ำตกแล้ว แต่ที่เราถึงเร็วก็เพราะ
นี่หลักสูตรเร่งรัดใช่ไหม แบบซอยเท้าถี่ซอยเท้าถี่
เดี๋ยวให้ slow life ตอนกลับนะ เส้นทางของที่นี่นะคะมี2 route ด้วยกันคือ route ที่ไกลกว่านี้ ส่วนอันนี้เป็น route ที่สั้นๆ ง่ายๆนะคะ เดิน เดินง่าย อันนี้คือถ้าเราจะไปอีกเส้นหนึ่งเอ้ยเราจะไปอีก way หนึ่งต้องไปอีกเส้นหนึ่งใช่ปะ
คือจริงๆถ้าเดินจากข้างล่างทั้งหมดมันคือ8 โลอะ
ก็ route ง่ายๆนะคะ ใครอยากมาก็มาได้ขับรถมาเชียงใหม่น่าจะหนักกว่า เอ้ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Woof Life with Dapper ด้วยนะคะ เทปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย